เดี๋ยวหิมะตกหนัก
こっちはリバーですよ。わかるか？
นี่มองไม่เห็นแม่น้ำเลยอะ
川。
โอ้โห ละเอียดมากเลย แบบตกแบบโอ้โหดู
あそこゴルフの練習する場所。
ที่นี่นี่กาตา นี่กาตาเดซิโยดู
ホワイトアウトだ。怖いね。
อืม
うちですよ。
ดูค่ะ
だって、
อามุยกันละ
T に T になっちゃうよ。真っ白だから。
นี่ค่ะมองไม่เห็นเลยนะถ้าเป็นสมัยก่อน มองไม่ออกเลยทางไหนกลับบ้านอะไรเงี้ย หนาวตายนะหนาวตาย
かわいそうだね。寒い。
รถแบบว่าลื่นๆน่ะน่ากลัวมากเลย
あなたはこんなとこ運転できないでしょ。
ลื่นมันนะ โอ้ยไม่ได้หรอกใครจะขับได้แบบนี้นั่นเพื่อนเลยไม่ไปไหนไงไม่ไปทำงานเนี่ย
あんた目悪いし、
นี่
目悪いし、わからないし。
เพราะว่าถ้าออกมาแล้วกลับมาเจอแบบนี้นี่แย่เลยนะ เห็นไหม ชีวิตในญี่ปุ่นของฉันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ออกไปทำงานสามชั่วโมง กลับมา ไม่คุ้มนะคะเพื่อนนี่ขับรถอันตรายมากเลย นอนอยู่บ้านดีกว่า <laughs> นอนอยู่บ้านทำ YouTube
お、車来た。あっち行った。
นี่นี่โอ้มองแทบไม่เห็น
お、
เอ่อ
こういう時は turn on the light ですよ。
นี่ ต้องเปิดไฟมอง มองไม่เห็นเลยค่ะเห็นไหมเพื่อนมองไม่เห็นรถข้างหน้าเลย
おう、I am here って。
มัน ขาวไปหมดไง เพราะว่าขับขับไปเนี่ยขับขับไปเนี่ยเอ่อ
私ここにいると。真っ白だ。わかった。
นี่เห็นไหมขับขับไปหิมะมันก็คลุมรถน่ะมันก็ มองไม่เห็นนะมันขาวโพลนไปหมดเลยมองไม่เห็นถนนด้วยนะเนี่ยยิ่งถ้าตาไม่ดีนั่น เหมือนเพราะว่า ถนน บ้านนอกก็อย่างนี้นะ แล้ว รถเล็กนะล้อมันก็เล็กเนาะมันไม่เกาะถนนเท่าไหร่เปลี่ยนแล้วนะเพื่อนนี่อันตรายมากเลย สุดยอดไหมล่ะ อันตรายมากเลยนะ นี่ตกแบบชั่วโมงสองชั่วโมงเองนะเนี่ย ดูไฟก็มองแทบไม่เห็นเลย ต้องทุ่นแรงค่ะแต่ว่าอันนี้ ใช้ไม่เป็นนะ ดูข้างบ้านแบบสูงแบบนี้แล้วอะ พาเดินดูหลังบ้าน ตอนนี้ก็ เมื่อกี้พาคือจังไปเดินเล่น ตอนนี้ก็ กลับมาก็เริ่มตกอีกแล้ว นี่ อันนี้คือหลังบ้านนะคะ หลังบ้านก็ จะครึ่งบ้านแล้วเพื่อน มันเลยที่เรากั้นไว้เนาะ อันนั้นคือเรากั้นกั้นแบบไม่ให้หิมะเขา แบบเข้าไปติดกระจกอะเนาะ บ้านแล้วเพื่อน ถนนก็ ยังไม่มีรถเข้ามาเลย จะขับยากหน่อยเนาะมีหิมะแบบนี้ นี่ค่ะเพื่อนก็ ถ้าลุงเขาก็จะ แค่วันหยุดนะคะ ถ้าวันไปทำงานแต่เช้า ก็ไม่ได้ใช้อันนี้นะคะ ก็จะใช้ไอ้ลากเองอะเพราะว่าใช้รถนี้ไม่เป็น พาคือมาเล่นหิมะ หิมะหยุดตกแล้ว ดูตรงถนนนะคือคือ คือโยยูกิ ยูกิไดสกิ ยูกิไดสกิโหเดินยากอะ แต่ ของเราเนี่ยเดินยาก มาเขาเดินง่าย โอ้โห มาท่วมเลยนะ เอ๊ะ วิ่งฉิวเลยอ่ะ วิ่งฉิวเลยอ่ะ วิ่งฉิวเลย กุยกุยกุย กุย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  กุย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  กุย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  กุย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  กุยกุยกุย กุยกุยกุย กุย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  จังไม่อยากกลับบ้าน กุยจัง โอ้ยอยากเล่นหิมะต่อ เดี๋ยวยังไม่พอสะใจไง ต้องเดินไปสุดซอยนู่นไงแต่ว่า หิมะมันสูงมากแล้วเราเดินแล้วมันเปียกกางเกง อ่ะเออ ดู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 นาง มึนมากเลยเด้อ